ครับผมมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่ง ความดกของพุทราสามรสแสงทองครับ ที่ปลูกได้ได้ปีหนึ่งก็ดีครับ ต้น นั่งกับบ่ท่วมหัวหรอกครับ นี่ความดกเพิ่นครับ ดกแห้ง สมัครเล็บแมวครับ ดก ต้นนี้น้อยนะครับ ต้นมาท่านถ่วมหัวอยู่ไอ้เนี่ยยืนนี่ นั่งก็ถ่วมหัวพอดีครับบริเวณนี้ดอก ความดกของเพิ่นครับดกแห้งครับปีนี้ จำหมักเลยแมวเลยครับความดกเพิ่น ก็ที่ ปีนี้ก็ถือว่าได้ผลดีครับ แค่ปีแรกครับตัวนี้ ปีหนึ่งพอดีครับ ช่วงเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วที่ปลูกปีนี้ก็ ถึงปีหนึ่งพอดีนะครับ ความดกเพิ่นเก็บได้ตั้งแต่ได้ผลตั้งแต่ปีแรกครับหมากพุทรา